โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณเอฟเอฟนะวันนี้ผมก็มาเล่น ไอ ดี แท็บแล้วก็ผมวันนี้ก็มาเล่นของเซิร์ฟพีทีนะครับ พีทีเข้ามาหน่อยจะรีวิวให้เนี่ย
เป็นเมงดีให้โอพีกัน ก็เซิร์ฟของเองนะครับเปิดวันที่สิบสามธันวาคมนี้นะครับอืม
เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เปิดวันที่สิบสามนะครับผมก็สิบสามธันวาคมนะครับใครที่อยากเข้ามาแล้วก็ใครที่อยากเล่นนะผมก็
แบบ
อุ้ยผมไม่น่ากด control เลย
แบบ
ก็
มาฟ้ามาฟ้ามาฟ้า
ฟาร์มอยู่ไหนวะพี่อ๋อ ก็วันนี้ผมเราก็มารีวิวเซิร์ฟเวอร์ของพีทีนะครับผม
โอ้ย
ก็ยศมีเท่าไหร่แล้วเหรอมีถึง supreme นะครับแต่แต่แต่อันนี้มันยศปลอมนะทุกคน ทุกคนอย่าอย่าสงสัยนะอันนี้ของประมาณนี้
แล้วก็ผีแบบโคตรโกง
ยศผีพี่มันคือยศผี
เอ้ยยศผียศผี
นะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่า
ได้ได้
ในเซิร์ฟเวอร์มีดอกอะไรบ้างนะผม อย่างแรกเลยมี shop นะผม
อืม obsidian สามสิบสองล้านนะครับเซิร์ฟเนี่ย
ฮะ obsidian สามสิบสองล้าน
สามสิบ เออ
แล้วที่ให้ตังค์ตัวเองกัน
อันนี้เซิร์ฟล้าน
เนี่ย obsidian ก็ราคาตามนี้นะครับ
คนบ้านรวยซื้อได้นะ
คนบ้านรวยนะผมใครใครที่อยากเติมพี่มีเว็บไหมผมจะได้แปะลิงก์เว็บเอาไว้ให้
เว็บไม่มีไม่ได้ทำเลย
เว็บไม่มีอีกเยี่ยม
เดี๋ยวเราเซิร์ฟก่อน
ก็มีแค่ยศถึงยศ supreme นะผมก็
ไม่
ใครใครที่เข้ามาแล้วผิดหวังก็อย่าสนใจไปเลยนี่นะ super ก็ซูเปอร์ super golden apple ห้าแสนบาท ที เอ็น ที แสนหนึ่ง ender pearl ล้านหนึ่งอ่ะใครรวยก็ซื้อไปดิ ส่วนยาก็อย่าถามเลยของถูกๆ
เออ
obsidian สามสิบสองล้านผมว่าวันหนึ่งผมผ่านเงินตัวเองไปประมาณถ้าเงินในชีวิตจริงนะน่าจะประมาณห้าล้านอ่ะ
ห้าล้านเลยอ่ะโคตรเยอะ
น่าจะผ่านจริงเหรอพี่
เออเยอะเกิน เยอะแรกช้าอยู่แล้วเนี่ย
มันผ่านจริงพี่
ไม่กด เออ
คนจริงวัยรุ่นจริงไม่กันเตียงพี่ เอ้าแล้วแล้วผมซื้อยาสเต็งมาอย่างเดียว
คิดถึงตอน
นี่นะทุกคน
คิดถึงตอน
สำหรับตัว Resource Pack ก็เป็น Resource Pack ตัวตัวของผมเองนะไม่ไม่ไม่แจกนะผม
เออเจ๋ง
อันนี้ผมทำเองพี่ ผมไม่แจก
เยอะเลย
ถามว่าผมทำโดยเว็บอะไรเป็นเว็บกล่องกับ เอส เอ็ม นี่แหละ
อืม เออ เออเออ
งักดิ
เอออย่าเพิ่งมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งมา เออมา
พี่เป็นไง ชุดเกราะผมโคตรเฟี้ยวเลยชุดเกราะผมโคตรเฟี้ยวเลย
เออ เออ
ชุดเกราะผมโคตรเฟี้ยวเลยพี่สีแดง
เออดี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 เออ เดี๋ยวตาไปเอ้ยไม่
เอ้ยเอ้ยอ๋อ
ไม่รอรอ
ผิดนี่ว่ะ โอเคผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือเซิร์ฟเวอร์ พี่เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้หน่อยดิ
อืมมีที่อยู่นะ เวอร์ชันมันนี่นี่นะนนท์
อืม
เวอร์ชันมันสูงนะเซิร์ฟเวอร์อะ
ต้องไปโหลดลูน่าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่โหลดแล้วกันก็มันแบบมีโซไวเวิลนะผม
เออ
ใครที่อยากมาก็ นะ
ชันมันสูงนะเซิร์ฟเวอร์อะต้องใช้หนึ่งจุดเจ็ดเข้าหนึ่งจุดเจ็ดก็ได้เออ
มันมันก็อันนี้ดิ อันนั้นทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บ
แล้วก็เปิดเซิร์ฟไว้นะ
ลุงขอเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บนึงนะทุกคน ผมขอเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บนะทุกคน
ร้อยยี่สิบแปดเท่าเต็กสินนะครับอืม
ก๊อปเซ็กเซนบ้านี่
ก๊อปเลย
นะทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เก็บ Capture แล้วกันจะได้ดูกันได้หมด
อะไร
แล้วไปดูลูน่าแป๊บนึงนะทุกคน
ผู้ปรับตลาดกลางคือเสกสินนะเออ
เออตลอดเวลาเซ็กซี่นะทำไมออกเซิร์ฟผมมันเจ๋ง เซิร์ฟพี่ชายผมเจ๋งเกิน <laughs> นะทุกคนจะปิด Player ไปก่อนผมเปิดผิด
เล่นยังไงอ่ะคนเล่นก็ปรับคนอ่ะเออ
หนึ่งจุดแปดโอเค
นนท์
ฮะ
คนเล่นหกร้อยใช่ไหมจริงๆมันต้องลบสี่ร้อยหรือว่าเหลือเท่าไหร่
เออสามร้อย
สองร้อย สองเหรอเออ
อีกสองร้อยคน
เออสอง
ตอนนี้เป็นแบบเดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอแป๊บนึงนะทุกคน
สองร้อย
แล้วเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็รอตัวดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดลูน่าแป๊บนึง
เออ สกายวอล
รอประมาณห้าเดือนได้อะลูน่า
อะไรนะห้าเดือนเลย
โอ้ยพี่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกผมก็พูดให้มันเบอร์ไปหน่อย
เออห้าเดือน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนผมขอหาเพลงประกอบหน่อยละกันนะครับอืม ทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะร้อยยี่สิบซับแล้วอะ
เออ อืม
ไลฟ์ ก็
เอาหนึ่งจุดสิบเจ็ด
มาเปิดเพลงในไลฟ์ดิกา เพลง
quest ก็ยังไม่มีสัก quest เลยนะฮะอืม
แต่ทุกคนก็เป็นเพลงตัวนี้เลยนะผมใครที่อยากได้ผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพลงที่เปิดแล้วก็แปะลิงก์ Discord ด้วยนะ พี่เอาลิงก์
อืม
Discord แปะด้วยไหมอ่ะ
ไม่ต้องของพี่ยังไม่เปิดไง
เดี๋ยวถ้าเปิดวันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะก็จะแจกเปิดวันที่สิบสามนะครับรายละเอียดกิจกรรมนะ
เดี๋ยวสาม
อืมซี แซ ซานเปิดให้บริการสิบสามคนสนใจหนึ่งคนสร้างโดย แซด ที โดยเซิร์ฟเวอร์ไปให้บริการวันที่โอเคตามนี้ Discord
เดี๋ยวสร้างเดี๋ยวไม่ได้ก๊อประบบมานะทำเองทั้งหมดนะ แค่ระบบเหมือนเฉย
เข้าร่วม Discord อันนั้นผมขอเข้าร่วม Discord พี่หน่อย เอาพี่ละมันไม่ถูกต้องอ่ะ
ๆอะไรไม่ถูกอะ
พี่มันไม่เข้าอ่ะ
อะไรไม่ถูก
พอลิงก์ Discord ของ The Server มันก็ตัวดักไม่ว่า นั่น หนึ่งจุดแปด หนึ่ง หนึ่งจุดแปด x จุด x ถึง หนึ่งจุดสิบ เออเท่าไหร่วะ
หนึ่งเจ็ดสิบแปด
พี่เปิดเซิร์ฟเวอร์หน่อยพี่เปิดอันนี้หน่อยดิเปิดร้านหน่อยดิ
ร้านอะไรได้มันเสีย
อืม
เข้าเองเข้าได้ด้วย
ผมเข้าได้ก็พี่ให้ลิงก์เว็บไปไว้นี่
อืม ต่อเลย
ใครตัดต่อให้เนี่ยพี่
ใช่ ตัดต่อ
เบสบอลแรงสกายบ็อก
ลองคลิปมาดิเดี๋ยวพี่ตัดต่อให้ครับแบบ
รอผมลงคลิปก่อนเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาตัดต่อให้ครับว่า
นะพี่ไม่ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ลงคลิปเปล่าว่าเดี๋ยวพี่ตัดต่อให้
ยังไม่ได้เลย ตัวเกมผมยังไม่โหลดเลยเดี๋ยวพี่
อะไร นานมากเลยไม่เข้าไม่เข้าตัวเกมธรรมดา
ตัวเกมยังไม่โหลดเลยเนี่ย
ไม่เข้าตัวเกมธรรมดาเออ
ผมจะเล่นลูน่า
ถึงหน้ามันก็ยังเข้าช้ามันโหลดช้า
ช่างหัวมัน ผมเอา หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง มาก็ได้วะ
มันมีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ
ไม่รู้ผมก็พูดไปงั้นแหละ
จริงก็ดีดีนะ หนึ่งเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง
เอ้พี่อย่าลืมไปกดติดตาม อะไรวะสโฟ สโฟติฟายผมนะ ผมมีอันนี้แล้วด้วยเอานะผมเปลี่ยนชื่อหนึ่ง เอาเป็น ดรา
หนึ่งจุดอาจจะไม่หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง
คอน เกมสองศูนย์ศูนย์ สามมั้ง ไปดู หนึ่งจุดสิบแปด มันมี หนึ่งจุดสิบแปด นะพี่เอ้าลูน่ามาแล้วพอดีพี่ ลูน่ามาแล้วผมไม่ต้องไปเลยแหละ
เออก็
Starting Luna Client กำลังสตาร์ทพี่ขอรอเวลาแป๊บหนึ่ง
เยอะ
เดี๋ยวผมปิดตัวนัดเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ กับ
ตัวอย่างยังไม่มีเลยก็จบ
มี อันนี้ หนึ่งจุดสิบแปด นะทุกคน ยอมเสี่ยง หนึ่งจุดสิบแปด มันเล่นเพื่อคนดู ค
เออื
อผมจะรีวิวทุกอันให้หมดเลยพี่ ส่วนรหัสผ่านรหัสนี้ผมก็จำไม่ให้ใครนะผมก็จะปิดไปเลย
แต่เซิร์ฟมันได้แค่หนึ่งจุดสิบเจ็ด
มันก็มันจะเป็นรูปภาพทุกคน
เออเดี๋ยวเราเอง
ทุกคนจะเห็นเป็นแค่รูปภาพ ของผมนะ ทุกคนจะเห็นแค่รูปภาพนะทุกคน มันจะเป็นรูปภาพผม
เตรียม
เองก็แบบ
ทับโปรเทคนะฮะ
มันตรี
แสนห้าแสนห้าได้ร้อยสามสิบอ่ะเออ ไก่ชิบหายสองร้อยละเออ
ปิดไปปิดไปโอเคปิดปิด multiplayer ไปเซิร์ฟพี่
แรง แรงไม่ถึงฮีโร่นะฮะอืม
ก็ใครที่อยากเข้ามาก็อย่าลืมนะผม
แบ็คนะ เอฟซีเหมือน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ได้แล้ว
มีเสียงเลยมีเสียงจริงเลย
ผมผมพิมพ์รหัสผิด
มีรหัสไว้ปะน่ะ
นะผมทุกคนก็ไอเซิร์ฟเวอร์มานี้นะหลักๆหน่อยนะทุกคน
อืม ต้องมาเลยโซโล่
อันนี้ผมขอปรับตัวเกมนึง
ที่หัว หัวทิกเกอร์
เอออะไรวะ video setting viewboard off แล้วก็ไปที่ช่างแฝด max frame rate ultimate
ไม่ใช่จอ เอาเรื่อง
ตัวไหนนะพี่
หาคิปเปอร์อะเออ
Survivor Keeper พี่
เออคิปเปอร์เออ
เนี่ยนะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ไม่ขอเลย
member พี่ขอยศหน่อย
ของจริงยังไงไม่ได้จะ โต
แล้วอะไรก็ได้พี่
ไม่ได้
อะไรเนี่ยชั้นผิดบีนะทุกคนก็ขอประมาณนี้เลยนะครับผมลาพีสสิบสิบนะ
เออ เดี๋ยวนี้ปิดเลย
แล้วก็มีโซน enchant ตรงนี้นะผมเอาพี่ไปยศฮีโร่
เออปิดดิ
เอาพี่มันสูงไม่ได้
นะทำแรงทำแรงทำแรง
นี่ผมสลับรับลาพี รับเออ เอ็น เค
ขอจริง
มันได้สุดๆฮีโร่นี่ว่ะ
จำได้ไง
ก็ซื้อยศ พี่ซื้อยศให้หน่อย
ก็เองก็มียศฮีโร่ใช่ไอ้เคียลืมพูดผิด
ก็นี้นะทุกคนสวยไหมที่พี่ผมสร้างเองอะทำไม
เออโปรเทคเนี่ยต้องมีโปรเทคนะ
ทำไมผมซูมไม่ได้วะ
ไม่ช้าธรรมดานะอืม แรงสุดก็พอร์ตนะ
ผมซูมผมซูมไม่ติดพี่ เอาเดี๋ยวไม่มีระบบซูมนี่กว่าโทษทีทุกคน เอาพี่แล้วถ้าจะไปสร้างบ้านล่ะ ไปที่ End Crystal ใช่ไหม
ไป เออ
มาที่ End Crystal ตรงนี้ผมทุกคนเลือกไปได้เลย ผมไปที่ Nether นะนี่ we to go to the deeper นะ
เออก็ หรือสร้างบ้านเนเธอร์เลย พยายามสูงสุดเลยพยายามสูงสุดเลย
พี่ขอ โอ พี หน่อยดิผมโดนขังที่ไหนไม่รู้อะพี่
ไหน ที พี เอ มาดิ
ผมวันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ทีพี ทีมาดิ มียศอ่ะ ที พี มาดิ
ซับ ที พี เอ
ที พี เฉยดิเออ ที พี เฉยอะ
ไม่ได้พี่
ได้ป่ะ
ไม่ได้
เนี่ย
มันมีแท็บ มีอะไรนี่แหละพี่ ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร
ไม่ถามไม่ได้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนี้ครับผมป่าคิมอันนี้ก็คือป่านี้ครับผมวาร์ปพอเลยนะ แต่นี่ก็เป็นเหวลาวาลึกนะผม เอ้ยพี่เอ้ยพี่เมื่อกี้ผมเจอ Nether Fortress แล้วอะ
อ้าวโทษที เปิดโลกสร้างบ้านก็รีบยินอ่ะเอาเนเธอร์อ่ะ เดี๋ยว
ผมจำทางไทยได้อยู่
ไอ้ทับทีพีหน่อยดิ
ทางนี้
กดที่ถูกอ่ะกดที่ถูกอ่ะที่ถูกเฉยๆอ่ะกดที่ถูกอ่ะ เออแหละ
ผมกำลังไปหา Nether Fortress เนี่ยพี่
ไหนวะไม่เห็นมี
ทางนี้นี่แหละ นี่เนี่ยพี่
เรื่อง
Nether Fortress เนี่ย
ก็
เออ
เรื่อง
โคตรเท่
ดาบหินก็แรงนะฮะเป็นดาบ
พี่ผมขอนี่ดิ
ลาวี
โอ พี ผม อันนี้นะมันเนี่ยพี่ Nether Fortress เราไปดูกันนะบนอะไรเนี่ยโอ้โหโดนขังว่าลูก พี่ดูนะ Nether Fortress อะ ดูดิ ปราสาทนรก เอาพี่
เยอะ
spawner spawner เนี่ยนะทุกคนก็เป็นว่า Nether West เออ
อืมอ้าวตาย
พี่ให้ โอ พี ผมหน่อยผมอยากเอาของ
เด็ก เด็กแก้ของตกด้วย
ขอ โอ พี หน่อยพี่
ไปรับหน่อยดิอยู่สปามารับหน่อยไอ้เหี้ยมันยิงกูเนี่ย ดีพีแม่ง
พี่มี โอพี ไหมเนี่ยผมขอหน่อย ผมจะเอามานี้
เอามาเลย
ผมผมจะให้ทุกคนดูของอะ นะทุกคนเดี๋ยว เล็กเล็ก to the button อ๋อนี่นี่นี่ เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้ผมสำหรับ Survival ปกตินะอันนี้ก็คือ Survival Keeper นะครับ Survival Herland นะ
เฮ้ยเฮีย แม่ให้เล่นให้เล่นให้
พี่มัน F พี่ผมโอเคได้ละ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูของของผมนะผมเซฟอะไรไปบ้าง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคโอเค
เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราโลเราไป locate หา Nether เดี๋ยวไปดู Nether Fortress กันเลยนะ
ของโกงของโกง
ของโกงดีพี่ครับ
เอ้ยหยุดไม่ได้
ครับ L O C A เดี๋ยวเราไปดู Nether ไปดู Fortress กันเหมือนเดิมครับผม
เออไปโลกมังกือเดี๋ยวโลกมังกือ
หืม
โลกมังกือ
พี่ผม ที พี ไปไม่ได้
เดอะเอ็นกับเอเอาเอซิตี้แล้ว
End City งั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหา Nether Fortress กันเลยนะผม อยู่แถวนี้แหละ
เธอก็เป็นแนวเอาชีวิตรอดหนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเนี้ย
หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแต่อันนี้ผมเอาหนึ่งจุดสิบแปดมาให้ทุกคนดูเลยนะเพราะว่า
ที่เขาได้เหมือนกันนะเออ
ไม่ใช่หรอกยอมอ่ะ ยอมเพื่อคนดูเลยนะครับเนี่ย ครับ G R
แต่ที่ แบบนี้อัปเดตเลย
Dragon Game มันติดอะไรเนี่ย เนี่ยนะทุกคนก็คือ spawner base ตรงนี้นะ นี่แหละพี่นัดเดียวตาย
ไม่จังไม่จังเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเกิดใหม่
เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ พีอาร์
เรามาเกิดมาเกิดเลย
ครับ พี อาร์ set
ไม่เกิดอ่ะไปดิ เกิดมาแม่งเลย
ไอพี่มันใช้คำสั่งเพิ่มเยอะจังเลยวะ
เออ
เดี๋ยวพี่เอา Wither Skeleton
อ้าวเหี้ยกันเป็นเกิดไปแล้วช่างมันเถอะ
นี่ก็คือหนึ่งจุดแปดนะครับผมนี่นะผมให้ดูจริงๆเลยนะทุกคน
ไอทีเดียวทีเดียว โอเคเข้าสามร้อยไม่ใช่ไม่ถึงร้อยสามสอง
เนี่ยทุกคนก็คือประมาณนี้ไอพีกัดตกบ้านนะผม ผมว่า Nether Fortress ตรงนี้มันไม่ค่อยใหญ่เลยอะพี่ อุ้ยเจอ Wither Wither ครับปั๊มหัวหน่อยครับ เอาพี่ผมไม่เจอ Piglin เลยอะ
เออพี่พี่มันเกิด ไม่เจอ
ดาบผมตีโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยทีเดียว
หนึ่งโคเอง
ลิกกิ้งสองแน่
อ๋อพี่ ชื่อพี่ออก พี่ชื่อพี่มันออกอ่ะ
ออกเลยเอ้ยไม่เป็นไร
มันไม่อยู่กับตัวอ่ะ
มันบั๊กไงบอกเลยเออ
เนี่ยทุกคนก็จะก็จะมีแบบพวกแร่นี้ทุกคุงในทุกคอนะผม ก็เราก็สามารถมาขุดได้นะอันนี้คือผมมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ
เออขายได้นะ
เอาให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ต่อไปเราไปดูสกายบ็อกกันต่อเลยไป
เออ
เราไปดูสกายบ็อกกันต่อเลยครับผมทุกคน
ขายบล็อกไม่มี
แต่ทุกคนสกายบ็อกมีพี่
ไม่มี มีมี
มีแต่พี่ไม่ได้เปิด
รอก่อนเลย
อืมนี่นะทุกคนก็คือสกายบ็อกพี่เขายังไม่เปิดนะทุกคน พี่เขาไม่เปิดอะแอบมี
ก็รอก่อนเดี๋ยวกำลังเปิด
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวปิดเองไอ้เนี่ย
โอ้พี่มันบั๊ก มันบั๊กชุดเกราะผม มันคือมันเห็นแถบ โอ้ยบัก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 อันนี้ละบักจริงอันนี้ละบักจริงตัดลบ
เซิร์ฟเวอร์แพนทอมยังไม่
ทับ S U B ทับ
มี
hub connected your server อะไรเนี่ย นี่นะทุกคนก็คือ bed wall นะครับผมก็รีวิวให้ดูได้ทุกถึงเลยนะ ทับ E C
ก็เปิดแล้วสกายบล็อกเข้ามาเลย
โอเคผม E C O ไม่ได้
โหลดโหลดแพ็กก่อน
โอ้พี่ผมไม่มี โอ พี ในนี้
ไปไหน
แล้วชุดเกราะผมก็บั๊ก ไอพี่เสกไอพี่ดูผมขอเสกขอขอขอ โอ พี ในเบสวอลเลยดิผมจะ อี ซี โอ เอาตังค์สุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างอะ
มีแล้วไม่ใช่เหรอไปบอก
ผมไม่มีเงินเลยพี่ balance ศูนย์เนี่ย
ก็เสก อ่ะ เดี๋ยวเสกให้ก็ได้
balance มีศูนย์เลยพี่พี่เชื่อผมไหมล่ะ
ไม่เป็นเรื่องเลย
ผมพูดจริงเรื่องนี้ ผม เอฟ สาม เอฟ สี่ เป็นเคทีฟไม่ได้
เดี๋ยวเสกให้
เรื่องนี้เรื่องจริงพี่
มีเงินที่
บัตเตอร์ไฟได้เลย
ให้เงินแล้ว
หนึ่งล้านบีเลยนะพี่ เนี่ยผมทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะผมตัวอย่างความเล็กความความแบบเงินเยอะ ก็หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งปีอะ
ได้ เอ้ย
เกลือ อ่ะเดี๋ยวเราเราเดินสักพันหนึ่งก็ได้อะ ถ้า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 ได้ลงนี้ก็จะได้ ผมเฉลยมันจะได้ ได้สามพันใน ก็มานี้นะผมสำหรับประมาณนี้
มาไม่บอกเลย
ไอพี่สกายบ็อกเปิดยัง
แล้ว
ว่าผมเราไปดูสกายบ็อกกันเลยนะครับผมอะไรเนี่ย
แล้วโหลดทุกแพ็กด้วย
อะไรวะเนี่ย
มีซับแพ็กไง
อะไรเนี่ยพี่ มันคืออะไรเนี่ย
มาก ทันทีไง โอ้โห
อะไรคลิกอะไรเนี่ย
โหลด resource pack ยังไงมันไม่โหลดเลย
เฮ้ยพี่ผมโขยศสูงสุดหน่อยดิอยากรู้ว่ามันคืออะไร
โหลด resource pack ยังไง
ไอ้น้องมันนี่วันนี้ผมมีสามสิบเอง
อัปเกรดได้
แค่ฉายา
โอเค
ฉายาฟรีฉายาเสียเงินอะไรเนี่ย นักฆ่าพร้อมใช้งานมือเด็กใหม่สายฟรีผมก็จะฉายาตัวนี้นะผมนักฆ่านะผม ฉายาเสียตังค์นะ
คืออะไร เป็นอะไร แต่เยอะยัง
ก็ตอนนั้นก็เป็นโซนนะผมไม่รู้โซนอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลย
ทับ ไอ เอส หรือ ไอ เอส ตั้งเกาะ
ครับก็คือทับ ไอ เอส ไปก่อน เดี๋ยวทุกคนก็คือของประมาณนี้เลยนะ
รับดีพีเนี่ย
เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะ
เออ
ยอมรับ
เออ
เฮ้ยพี่ดาบอะไรอ่ะ
ด่าไปแค่แล้วก็เกิน
อ่ะ ก็นี่นะทุกคนก็คือเกาะของเรานะเดี๋ยวเราพี่พี่ใช้พี่ลองใช้ WorldEdit ทำอะไรให้ดูหน่อยดิบ้าบ้าพลังอ่ะ พี่ลองเอาแบบ WorldEdit แบบบ้าพลังให้ดูหน่อยดิพี่
แล้วเท่าไหร่พลังห้าเลย
ไม่พี่พี่เอาพี่เอาเป็นอันนี้ก็ได้เลย พี่เอาเป็นแบบบ้าพลังไปเลยแบบ
ดี
เซตแบบบล็อกแบบ บล็อกเพชรแบบห้าห้าล้านบล็อกอะ
ก็ทำได้อยู่ดีเติมไม่แหละไม่รู้อะลองลองดู เออลองดูก็ได้ เออเราคิดแล้ว เอ็งเวอร์ชัน
ลาวามันใช้เวลาเท่าไหร่วะ
เอ็งเวอร์ชันอะไรนน
แล้วพี่ผมให้แสงสว่างก่อนมันจะได้ละลายเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวเอานี้ด้วย
มันไม่ได้
ไอ้นี่เอง เออ
ต้องทำ ทำขวานแล้วก็ทำดาบอะไรเนี่ย
อย่าเลย ไอ้วันนี้
วัด cobblestone deepslate
เออหินแข็ง
อะไรของพี่อยู่เนี่ย
หินแข็งเลย
ผมจะทำฟาร์ม ขอไปดูครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าน้ำจะไหลสูงสุดถึงแค่ไหน เรา เราวางมาใส่ตรงนี้ เนี่ยทุกคนก็คือฟาร์มฟาร์มนะผม
เออ
ฟาร์มปั๊มฉบับผมนะ
หินแข็งต่อ แต่เองไม่มีที่ขุดเนี้ยที่ขุดนี้ยังไม่ได้
ผมไม่มีพี่ผมทำอันนี้ไปหมดแล้ว
ที่ขุดนี้ต้องเห็น resource pack อ่ะเออ
ไม่มีรีซอสไม่มีอะไรที่สุดแต่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าเราจะเอาชีวิตรอด ยังไงนะก็ทำทำตามผมได้เลยนะผม
เออ
เอ้าทำได้เนี่ยพี่มันใช้ cobblestone deepslate ทำได้
เออมันทำได้อยู่แล้ว
เนี่ยนะทุกคนก็คือการนั่งฟาร์มนะครับ
เออ
แล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะผม
แอดมิน support ตลอดเลยอืม
ประมาณนี้นะสำหรับการทำนะ
เป็น เออเดี๋ยวมันหนึก
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ
อืม
พี่ทำอะไร
ไม่รู้ เฮ้ย
พี่ขอขอขอที่ขุดนั้นดูหน่อยดิ ผมดูที่ขุดนั้นหน่อยดิพี่
เออ
เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เอเจนซี่อาจารย์ คลิกเดียวอ่ะ คลิกเดียวอ่ะทุกคน
เออ
ของผมมันไม่มีอะไรเลยพี่ดูดิผมนั่งปั๊ม cobblestone เนี่ย
ฟาร์ม ไปที่ฟาร์มหินได้เลยอืม
เออ mushroom นี่เก็บไปเก็บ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 
อ้าวไอ้เชี่ยหินนี้นี่ดิ
แล้วพี่ที่ขุดนี้มันมีวันพังไหมไม่มีวันพังด้วยนะทุกคนดู ดูนะ unbreakable นะทุกคนมัน unbreakable ก็คือไม่มีวันพัง
เชี่ยแล้วแบบพังเลย
พี่ทำอะไรเนี่ย
อยู่ที่ฟาร์มหินเนี่ยเออ
ก็ เมื่อไหร่ต้นไม้จะโตวะเนี่ยเอา bone meal มา
พัดชอบเนี่ยแล้วได้ทำ
พี่ต้นไม้ไม่โตเลย
ใช่
สงสัยผมต้องได้ทำทำงานครั้งใหญ่แล้ว อันเบกต่อ
ขายได้แค่นิดเดียวเองไม่แค่สี่ร้อย
ผมจะขยายผมจะขยายเกาะผมโอ้โหพี่มาซะผมตกใจเลย ว้าวเวียน เนี่ยนะทุกคนการขยายเกาะนะ
ท็อปซีได้นะท็อปซี
นี่นี่ก็คือเวอร์ชันที่ผมเอามาให้ดูนะ
ซื้อท็อปซีก่อนนะ
พี่มี bone meal ให้ไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะซื้อเองเท่าไหร่สามสิบบาทซื้อได้บ่เงินอยู่ เงินเดียวมันใช้กระดูกใช้สิบสอง
เออมันชอบอะไรเนี่ย ขอโทษอะไรเนี่ยโอ้โหพี่พันห้าหรือ netherite อ่ะ
เออพันห้าเลย เอกก็มาตรงเนื้อเนื้อซอมบี้อ่ะแล้วมาตรงกระดูกอ่ะแล้วก็ซื้อเลย
อืม
เนื้อกระดูกแล้วซื้อได้เลย
ว่าผมทำการขยายกล่องดีกว่าวะ ไอพี่ผมไปเอ็ม
ไม่รู้
แอล จี เหมือนดีมได้ไหมอ่ะ
ทำเลย
ว่าแบบนี้เนี่ยเรื่อง เอ็ม แอล จี
เนี่ยก็คือเนี่ย ข้างหลังนะไม่เอาอ่ะผมเนื้อกระดูกอ่ะ เนี่ยไม่เอา เออ
ผมมานี่พี่
มีเงินเยอะ อ้าว
โทษทีนะน้องวัวแต่แกคืออาหารแล้วอ่ะโทษที
เอาไป ให้เงินไปเปิดร้านเลยเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้กันเลย
แล้วก็ให้เงินอีกสักเก้าสิบเก้าบาท
พี่มีที่พี่มีแบบขวานแบบเร็วๆอะไรไหม
ไม่มี
พี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เงินเยอะแล้วเงินเริ่มเยอะ
ลองขอซื้อ เอ่อ confirm เอ่อ confirm
โอเค
confirm confirm
ตายแค่นี้เล่นไม่ได้
มาทุกคน ที่มี shop อะไรบ้าง ขอดูแลหน่อยดิ วัตตะคูณ
อืม
หนึ่งที่ผมซื้อนี่ก่อนอาหารเนี่ย
เอเรีย
เอาไปทองเอนชานเอาแบบ บาร์ เอาแบบ
บ้าเลย
หกสิบสี่เลย เท่าไหร่วะแสนสี่ โอ้พี่ผมไม่มีวันตายแล้วแบบเนี้ยเอาบนทองหกสิบสี่ชุดอะ
อืม
หกแสนสี่ ตังค์ผมหมดไปจากกระเป๋าแล้วพี่ นะ
ถูก อืมเจอเจอแค่นี้เลย
สวย พี่มี enchant fortune ใช่ไหม
ไม่มี
เอองั้นเดี๋ยวผมตักเดี๋ยวผมทำน้ำแป๊บนึง
ผ่านไปที่แล้วพันห้า เห็นไหม
ผมจะทำอันเนี้ย
เนี่ยไม่ขายได้อะไรวะ
ถ้าผมขุดไม่ดีมีหวังรูอ่ะ
ครับไอเอสครับ อืม โอ้เลย
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันต่อเลย
ดู
นี่ทุกคนครับแบบเซิร์ฟเวอร์ก็มีประมาณนี้นะก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เซิร์ฟเวอร์เปิดวันที่สิบสามธันวานะผม
เออ
ก็สำหรับก็ก็คือก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงนี้นะก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย